เจปีนี้มีไข่ดาวกินแล้ว รับไข่เป็ดหรือไข่ไก่ดีครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัดแผ่นฟองเต้าหู้นะครับ ถ้วยนี้เป็นถ้วยขนาดประมาณสี่นิ้วครึ่ง แผ่นฟองเต้าหู้ระวังเรื่องโดนลมด้วยนะ ฟองเต้าหู้ที่ซื้อมามันก็จะเป็นแผ่นกลมๆประมาณนี้ หามีดคมๆนะครับ หาถุงพลาสติกมาใส่ไว้ด้วยเพราะว่ามันโดนลมแล้วมันจะกรอบเลยนะครับ แป้งข้าวเจ้า ซอสเห็ดหอมครับ เสร็จแล้วนะครับไข่ดาวเจ นี่เดี๋ยวเราไปทอดกัน
Nice.